ครับพี่น้องครับ นี่มือมันนะแม่
มาเออยิงมือแล้ว อ้ายิงมือ เบ้
นี่ยัง
เอาของอยู่ไหนล่ะ
นี่มือป่ะ
เออนี่มือละอ้า นี่มือละบาดมา อ้ามันบอกมีหูดังเลยเออ นี่กัน
โง่เหรอครับ เป็นห้องกับปูเหรอครับ กับปูขัวหอยหรือว่าขุดกับปู
ปูมัน
อ๋อมันติอุดห้วยป่ะ
มาลูกย่างมาดูพี่
เดิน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  เบสเดิน พ่อเรามาบี
จังว่ะ
จะดังมัน
อย่าง โอ้
นี่ครับ
งามนี่เนาะ ผู้กระปูที่บ่นี่มันคือบนแฝวมันคือบนลงไปเป็นนี่
ปูมันมีแปลวดอก
มามันมีแบบดิ่งลงไปมันไปแบบนี้เลยเฮ้ย
อ๋อหาไปหาครับหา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 เนี่ยแม่นครับกับปู
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่นี่นี่
ขุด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 
แม่นบ่นี่ แม่นบ่ เออน่าจะแม่นเลย
แมนแมนแมน
งูเห่าจะมาเป่าตาเบิ่งเอาแล้วเนาะ ไม่กี่ไรตื่นตัวเหม็นซ้ำ
โบรับบ่
รับจังอยู่กับน้ำมินเพิ่น
ซ้ายนี่เนาะมันยับไปซ้าย
ซับบ่
หัวตุ้งหัวตุ้งแท้
ครับเลย
ไอ้เข่าหล่นแล้วมัน
เอาไก่มาปล่อย
ปล่อยหยัง ปล่อยกี่เข่า
มันจะได้บ่ได้บี
เฮ้อ
มันได้ละบีนี่
ฮ่าน
นี่
ของคุณตา
นี่ปูมาดูปู
บิชไปถ่ายได้บ่เนี่ย
เอาเด้อเอาเด้อ
เชื่อดอก ปู ถือถือ เออเก่งว่ะโอ้นุ่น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 คุณตาได้แล้วไปไป
อ้าว
ได้ว่ะบี ชัด เนี่ย โอ้ยได้มาน้อยคุณแห้งแหลมติดสับมัน อยู่ตรง
มันยังไม่ได้ไกลมาเลยนี่
ดูหูเลิกแท้
อยู่ หรือว่ามันมีโตมันบอก เฮ้ย
ได้แล้ววะ
ซับเบาะ
อย่าอย่าสับมันได้
<laughs> กูเลยกูเราไม่ได้เห็นทน โอ้ ไม่ได้มี
เนี่ย
ฮะ
ตัวนั้นไปคุดคุดตัวนั้นมันถึงแล้ว
เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้ว
นั่นน่ะได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออมีเกตปะ
นี่อันนี้ก็แม่นเลย
บอลเลยเนาะ
เห็นหอยมันอยู่นะ แต่มันกระปูขนาดหอยหอยมันไต่
มันห้อยอย่าง อ้าวของพี่คือโบได้วะ
เฮ้ยมันเป็นไงกบอ่ะ
ยักแต่ว่าแต่ว่าที่อยู่ใส่เท่านั้นละ
อันนี้มันเป็นหูอย่างแบบนี้บ่แม่
เอาตัวลงได้ปะนี่บี
เฮ้อ
นะพุ่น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 บี
อันนี้บ่แม่นหูบ่นี่
เอาแม่นั่น
คุณก็เห็นเห็นชัดเลยอยู่
ใส่พอ
ถึงแล้วนะ
ถึงแล้วบอก
เอ๊ะ
อ่า
โอ้ยขาดก็ได้
พามันคลองเลย
ค่อยๆค่อยๆ
โอ้
ไม่ได้กินอะไรแถวนี้
ไม่ได้กินเลย
สุ่มอยู่แถวนี้จะได้
ถึงเลยนะ
ถึงแล้ว
มาดีอ๋อครับพี่น้องครับ นี่มือมึงนะแม่
มาเอ้ยยิงมือแล้ว อ้ายิงมือแล้วเบส
ไม่ยัง
อ้าวของอยู่ไหนล่ะ
นี่มือป่ะ
เออนี่มือแล้วนะอ้า นี่มือแล้วบาดมา อ้ามันบอกมีหูดังเลยเออ เป็นหัวขวัญเลยวะ
เห็นไหมมันหนีบมือนะพี่เบส
มันหนีบมือเห็นไหมเบสดูจับมันเด้อโอ้เกือบชิ้นตัวน้อยขาดเลย
รถเกี่ยวมันก็เลยหู้ไม่ค่อยเห็น เออเลยง่วงกันไปน่ะ
นี่เสียง
แมงบี
วะ
หู้ยัง
พูดไปมั่วตัว
โอ้ ของก็ได้สองตัว
อะไรสองตัว
นี่นี่นี่ เจอแล้วครับพี่น้องครับ เห็นป่ะ
ไหนนี่
นั่นดิ
โอ้
ขาดเลยมีขวยพร้อม
เออจะเลิกแค่นี้
หูใหญ่ครับหูใหญ่ เห็นกบเลยไหม
โอ้ย เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
อะ
อ๋อซับแล้วเหรอ้
โอ ย
อ๋อ
มันยังกระปูน้อยวะเอาขึ้นตัวน้อยแท้
กระปูน้อย โอ้
หูบักใหญ่หนึ่ง
ย หูมันใหญ่
บ่แม่นบ่แม่น
<laughs> อ๋อ ลูกมัน
เออ
มันโอ้มันมีลอกลอกลอก เราจะบอกเอ้าซับเร็วแท้ โอ้
หูบักห้าวยังเลย
ใหญ่สูงห้าว สองนิ้วนี่ ว้า
โดนจับไปเลย
อ๋อหูเลิกขนาดเลยหูนะ
เห็นปะ
จับจับจับ
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับเรานะครับตัวหน่อยมันเหรอวะ
ตัวน้อยฮะแม่มือ
อืม
โอ้ฮะล่ะ
เฮ้ย
ฮะดิ
ไงวะ โอ้ยจับมันเห็นยัง
ฮาน ทำแล้ว
โอ้ย
<laughs> โอ้มันสินี่มืออีกแล้วนี่บ่อยากจกมันแล้วโบโบโบมันสินี่มือ
จกเอา จก
โอ้ยเนาะ จกขี้สาวสินี่มือ
บ่จะจะไปจับกล้ามมันไหมล่ะ
หามันก็ได้อ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพอจีบคอบื้อบื้อบื้อโอ้ยเดี๋ยว
ปลาตัวบักใหญ่หนึ่งพุ่นน่ะ
เฮ้ย จับจับมือหนึ่ง
ซับถึงอย่างมัน
หลัง
โอ้ นี่ครับพี่น้อง
โอ้ซับหลังเลย
โอ้
อืม
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
ใส่ใส่ใส่
เนี่ยคู่มันนี่โมเมนต์เหรอ
ชัดเลยพุด
คู่เหรอ
เดี๋ยวผลงาน
ตัวน้อยจับจับมือหนึ่ง
ไปเข้าไปตามเลย
เหม็นอยู่ว่า
ผมไปทางออกทางหลังบ้านพร้อม
เออไปทางออกทางออกหามคือตันแล้วสะ
หน้าเพิ่นบ่ ฮะ
ตันแล้วสะ
ตัดแล้วพ่อแม่นไป หาครับหายากรีปู
มีแต่พักกี่โหมหลังพักกี่โหมกี่ศพ
อู้ย กระปูปันทองคำครับ หายาก ได้เพราะได้ได้ได้ปนนะครับพี่น้อง น้องบีว่าใส่น้ำได้หลาย พูดครับคน เออเออเออ
โอ้มันหูมันเหรอ
ไป เขามาขุดหมดละ
โอ้ก็หูกระปูแล้วร้อนนี่ เขาคุดละบอก็ยังเป็นหูหลบลงไป
หอยหอย กระปูน้อยนี่ดิ
บอ
นี่บี
อ๋อ ทำคุณบีคุดฮะ
อืม อันนี้ว่าพักกี่คมนะ
บอหู ของไทยนาของนี่จะพักโมเมพักเลยเนี่ย
นี่เดบีหูมันนี่นี่ หูบอกไงหนึ่งนี่บีบีนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงกินก่อน เลิกอยู่เด้อ
ก้นกว้างก้นกว้าง
โอ้ ไม่ดิน เปะขนาดเลย เหนียว
ไปปะ
เล็กสิหรอก
โอ้ยมันมีดอก
ฮะ
พุ่นพุ่นไปพุ่นเออ
พูดอะไรนี่หรอ
นั่นละ
นี่บอก
ถึงขอดออกขอดออก
มันอยู่ใส่
แต่ละเนี่ยมีหอดอันนี้แมนมีมีโตคักๆแต่เนี่ย จากประสบการณ์
นี่ อันเนี้ย
เออ นั่นดิ
เดี๋ยวหนักไม่เกี่ยว
ครับตัวใหญ่เลยบี
หูใหญ่เนาะ
แน่นอน คนออกกว้าง
อ้าว
ได้แล้ววะ บ่เออถ้ามีลูกมันโอเคปล่อยปล่อยให้มันใจ แม่นมีตัวแท้ๆละวี ได้ละหูมัน หายแล้ววะ
เฮ้ย
เฮียละ
งูจะกัดผม งูจะ
มาทางพี่วะ ไว้มาไว้มา ถ้าเราไม่รักง่วนอ่ะ
อ่ะ
เอามาเคี่ยว
อ่ะงูไปคือออกเหี่ยไปแล้วสิ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เจอตัวแล้ววะ
เหรอ
ฮะ
หรือเปล่า
คือตัวน้อยแต่บี
เอ้าเป็นตูมันบอลนะ อ๋อหลกที่ไหน ยังไม่ได้เห็นฮอตนั้นมันนี่ ไม่ได้ก็ขึ้นไปรับเอาเราบอก
เออ เดี๋ยวเราจะโทรหาหรอก
เราบอกว่าแล้วเวียงเราสู้
ถ้ามีแนวกินแล้วจะโทรหาเรา
อ๋อคือลงไปแบบนี้สะ ไม่ต้องเอาหรอกเราตัวนี้เนาะ
เอาเลยเนาะ
<laughs> สิได้อยู่บ่ แต่ได้อยู่บ่นี่
ได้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  เขาครัวหาอย่างครัวหอยป่ะ
แต่ก่อนจะหอย
ฮะ
อืม มันได้บอสเนี่ยโตมันอะไรนะเอ็ดเนี่ยนะ
โอ้กูที่ห้องไงแต่บี
<laughs> มันสร้างกันนะเขตไว้หลายโอ้มันบ่มีฮะ
บ่มีบ่มีไปไปไป พ่อแม่มันเฮ็ดเฮือนไว้มูน
เออแต่ก็ไปแต่โฮสมันอยู่นะคะ
นั่น
สั่งชอบๆอยู่ โอ้ แต่เลิกมากเลยนะ
จนที่สุดเสียมหรอก
เออ
ไปไปไปคนไปครัวหอยไป ไปเบิ่งผลงานไป เบิ่งผลงานแล้วเอาปิดคลิปละ
ผลงานของคุณตา
ไหนไหนไหนดูปูสิ ไหน ไหนดูปูก่อน
นี่
โอ้โห
ตัวเล็กไหม
นี่ครับพี่น้อง
ซับแล้ว
นะ
หาเหหาหอย มือซับหอย หอย
นี่ครับผลงาน
นี่สินะเพิ่มพี่พี่เอ้ย
คุณตาไหนปู
มันเอาหอยบ่
โอ้กระปูแล้วมันจะบอกจะแหว
นี่ดิแม่นบ่ หอยกันบ่ นี่จับมาจับมา
อะไร
จับใจลูก
จับอะไรมา
จับเคลียร์ไปคุณแม่ นี่แหละหูมันนี่แหละหูกระปู
โอ้
เฮ้ยยังไงกับปู
อยู่บ่แม่อยู่ให้
เดี๋ยว
ป้ากระปูตัวเล็กไหมเนี่ย
หอยแม่หอย
หอยบ่ อันนี้เขามากลัวหอย ต้นหมู
มักเซล
บรรยากาศการหาอยู่หากิน ของน้องบีสาวย่อนะ
เดลิก่อนว้าว
ฝากกดติดตามกด แชร์ให้ในด้วยครับเด้อนะครับอนาคตก็จะเฮ็ดช่องให้เพื่อนแหละครับ
ลีก่อนครับลีก่อนครับ เดี๋ยวรีบรีบเดี๋ยวมาตรงนี้
ก็ได้ค่านมให้ลูก
เดี๋ยวมานั่งตรงนี้โอเค ปูแน่นอนเลยนะเนี่ยแต่ว่ามันตัวเล็ก
ว่ามันตัวเล็กเหรอ
ใช่ครับ
มันหายไปแล้ว
บรรยากาศ
อ้าวทำไม
ท้องไร่ท้องนานะครับ
มันหายไปไหนแล้วอ่ะ
บรรยากาศท้องไร่ท้องนา การหาอยู่หากิน นะครับความพอเพียงนะของครอบครัวน้องบีนะครับ นะครับ ก็ฝากไว้สักนิดสักก้อนครับพี่น้องครับเดี๋ยว มีคลิปใหม่ๆเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้ฟังอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยครับเด้อนะครับ